สวัสดีครับท่านผู้ชมครับขอต้อนรับเข้าสู่รายการอัพเดต NBA และเช่นเคยครับ ในคลิปนี้เราจะมาตัดเกรดทีมกันนะครับ อย่างที่บอกไปกับผลงานประมาณ 20 กว่าเกมแรกนะครับ และผมขออนุญาตต่อจากคลิปที่แล้วเลยนะครับ ใครที่ยังไม่ได้ดูคลิปที่แล้วก็ย้อนกลับไปดูนะครับ ก็คือใช้ YouTube เป็นอยู่ใช่ไหมไม่ต้องให้สอนใช่ไหมอ่ะมาต่อกันที่เรื่องของ Memphis Grizzlies เดี๋ยวเออใช่ใช่ใช่ Memphis Grizzlies เกือบอ่านผิด Memphis Grizzlies เนี่ยตอนนี้ต้องบอกว่าอยู่อันดับ 3 ของตารางผลงานค่อนข้างดีทีเดียวและในวันนี้พวกเขาเพิ่งชนะทีมบอสตันเซลติกทีมอันดับหนึ่งของลีกที่ใครก็บอกว่าน่าจะเป็นเต็งแชมป์มีความสามารถในแบบ Mr. Beast ซึ่งเจอเมมฟิสเข้าไปยังไงล่ะพี่น้องนั่นนั่นนั่นนี่ขนาดว่าเมมฟิสกริซลี่ยังไม่ได้เอาตัวจริงหรือตัวผู้เล่นที่ดีที่สุดลงเล่นพร้อมกันเยอะที่สุดเลยนะครับ ตรงนี้ที่ผมบอกก็คือว่าตอนนี้เขาได้มีการเก็บสถิติมาครับว่าชุดผู้เล่นที่ลงพร้อมกันที่แบบว่าลงแล้วแบบดีที่สุดของเมมฟิสกริซลี่นะครับมีค่าเฉลี่ยอะไรดีที่สุดเลยก็คือจามอแลนเดชมอนเบนจาเรตแจ็กสันเจอาร์แล้วก็มาคัสสมาร์ท4คนเนี้ยถ้าสมมุติได้มีโอกาสลงเล่นพร้อมกันนะครับจะเป็นชุดผู้เล่นที่มีประสิทธิภาพมากที่สุดในแง่ของสถิตินะครับในแง่ของสถิติอย่างเดียว อันนี้ไม่ได้พูดถึงว่ารูปเกมอะไร ซึ่งทั้ง 4 คนนี้เพิ่งจะมีโอกาสเล่นร่วมกันแค่ประมาณ 28 นาทีเท่านั้นนะครับตั้งแต่เริ่มต้นฤดูกาลคือลงเล่นพร้อมกัน 4 คนเนี่ย 28 นาที ดังนั้นมันหมายความว่าทีมเมมฟิสกริซลี่อาจจะกำลังเก็บของอยู่คือแบบเฮ้ย4คนนี้เล่นด้วยกันดี อาจจะแบบยังไม่ใช้ร่วมกันเยอะ เพื่อที่จะเก็บไปใช้ในยามที่จำเป็นหรือแม้แต่ใช้ในรอบเพลย์ออฟอะไรอย่างนี้ก็เป็นไปได้นะครับแล้วก็ถ้าหากว่าเราดูสถิติโดยรวมของทีมนะครับตอนนี้เมมฟิสกริซลี่อยู่ที่อันดับ 5 ของเกมบุกนะครับแล้วก็อันดับ 7 ครับในเกมป้องกัน ซึ่งพอดูสถิติแบบนี้เนี่ยโอ้โหเมมฟิสกริซลี่เป็นทีมที่ค่อนข้าง balance นะครับแล้วก็อยู่ใน top 10 ของทั้ง 2 หมวดเลยทั้งเกมรุกทั้งเกมรับเลยดังนั้นเนี่ยจึงเป็นทีมที่ค่อนข้างที่จะมีประสิทธิภาพมากทีเดียว แต่ว่าข้อเสียของทีมก็มีอยู่ เพราะถ้าหากว่าเราไปดูในช่วงเวลาสำคัญในยามที่แบบว่าชี้เป็นชี้ตายแต้มห่างกันไม่เกิน 5 แต้มในช่วง 2-3 นาทีสุดท้ายเนี่ยเมมฟิสกริซลี่เนี่ยก็จะอยู่ ไหลลงมาอยู่ที่อันดับที่ 29 ครับ คือช่วงที่แบบว่าเกมบีบแบบเมมฟิสกริซลี่จะไม่ค่อยสามารถทำได้ มีประสิทธิภาพในการเล่นในช่วง clutch time หรือว่า clutch shot เนี่ย คือชนะแค่วงจรวิสาแค่ทีมเดียวนะครับ แต่ว่าโชคดีที่บางครั้งเมมฟิสกริซลี่อาจจะไม่ค่อยได้อยู่ในสถานการณ์นี้สักเท่าไหร่ แล้วก็ในเกมวันนี้ที่เจอกับบอสตันเซลติกเนี่ย พวกเขาก็เอาชนะในช่วงเวลาบีบได้นะครับ ดังนั้นเนี่ย ซึ่งตรงนี้อาจจะเป็นสัญญาณบอกนะครับว่าเอ้ย พวกเขากำลังแบบว่าทำได้ดีขึ้นเรื่อยๆในหมวดนี้หรือเปล่า เพราะว่าข้อมูลที่ผมให้มาเนี่ยมันค่อนข้างที่จะ delay ไปประมาณ 1-2 วันนะครับ อันนี้เป็นแบบภาพโดยรวมเนาะ แต่ว่าอย่างไรก็ตามอย่างที่ผมบอกไปครับว่าข้อมูลที่ผมหามาเนี่ยมันเป็นข้อมูลตั้งแต่การเล่นเกมวันที่ 1 ตั้งแต่เกมแรกจนถึงประมาณเกมที่ 23 นะครับโดยประมาณนะครับ อย่างไรก็ตามครับทุกผู้ชมครับทีมเมมฟิสกริซลี่ไม่ได้มีดีแค่นี้ครับ เพราะสิ่งที่ทีมเมมฟิสกริซลี่ได้รับคำชื่นชมมากที่สุดเลยก็คือโค้ชตัวโค้ชไทเลอร์เจนกินเนี่ยค่อนข้างได้รับคำชื่นชมจากนักวิจารณ์นะครับบอกว่าเป็นโค้ชที่เหมือนกับเป็นแฮร์รี่พอตเตอร์เลย เพราะเขาสามารถเอาผู้เล่นคนไหนมาแทนใครยังไงก็ได้ ตอนไม่มีจามอแรนก็มีทางด้านของสกอตตี้พิเพน JR เข้ามาขึ้นมาแทน ตอนที่ไม่มีจาเรตแจ็กสัน JR ก็จะมีทางด้านของเจฮัฟเข้ามาคือผู้เล่นที่เป็นชุดสำรองที่เป็นตัวตายตัวแทนอะลงมาทีไรเปลี่ยนตัวมาเนี่ยเฮ้ยทำหน้าที่ได้แบบแทบจะเหมือนตัวจริงแบบไม่ drop ลงมากยังไม่สมมติถ้าผมเปรียบเทียบเหมือนเลเกอร์อย่างเงี้ย <laughs> เวลาตัวจริงออกแล้วตัวสำรองเข้ามานี่มันจะจาก 100% มาอาจจะเหลือแค่ 20-30 แต่กับเมมฟิสกิสลี่ไม่ใช่ครับเมมฟิสกิสลี่เนี่ยสมมติเอาตัวจริงออกแล้วเอาตัวสำรองมาเนี่ยจาก 100% เนี่ยมันก็จะอยู่ที่ประมาณ 70-80% ตรงนี้นี่แหละครับคือ key สำคัญครับที่ทำให้ทีมเมมฟิสกิสลี่เนี่ยยังคงยืนระยะอยู่มาอยู่อันดับ 3 ของตารางอยู่ณตอนนี้นั่นเองนะครับและผลสุดท้ายจากการให้เกรดของเมมฟิสกิสลี่นะครับก็อยู่ที่ A ไปเลยจ้าแต่ยังไม่ขั้น A บวกนะจ๊ะ <laughs> จบที่ทีมหมีแล้วก็ต้องมาเจอทีมหมากันบ้างครับกับ Minnesota Timberwolves ครับทีมนี้เนี่ยเป็นทีมที่ต้องบอกว่าตอนแรกได้รับความคาดหวังเป็นอย่างมากเพราะมีการเปลี่ยนแปลงทีมคนก็รอลุ้นว่าเฮ้ยเอ็ดเวิร์ดกับทางด้านของจูเลียสแรนเดลจะเล่นเข้าขากันได้ไหมเพราะมีสไตล์เล่นที่คล้ายๆกันซึ่งสุดท้ายกลายเป็นว่าทั้งสองคนนี้เหมือนจะเริ่มที่จะมีเคมีที่เข้ากันเริ่มจะหาแนวทางกันไปได้และคนที่ปรับเปลี่ยนวิธีการเล่นที่เห็นได้ชัดที่สุดเลยก็คือตัวแอนโทนีเอ็ดเวิร์ดในฤดูกาลที่แล้วเนี่ยเราเห็นครับว่าแอนโทนีเอ็ดเวิร์ดเนี่ยท่าไม้ตายของเขาคือการเข้าไปชน fadeaway ยิงเหมือนไมเคิลจอแดนแล้วก็อีกหนึ่งสิ่งเลยที่เป็น signature ก็คือข้ามเข้าไป dunk เลยนะโบ๊ะเข้าไปแล้วก็ สร้างความตื่นเต้นฮือฮาบางคนก็บอกว่าโอ้โหนี่แหละมันคือการดึงกลับมาของบาสยุค 90 ดูแล้วสนุกดูแล้วมันจัด แต่พอมึงไปเล่นโอลิมปิกเท่านั้นเลยดอกกลับมาแม่งยิงแต่ 3 เลย นี่เป็นปีแรกเลยครับที่แอนโทนีเอ็ดเวิร์ดยิง 3 แต้มมากที่สุดตลอดการเล่นอาชีพของเขาและรวมไปถึงเป็นการยิง 3 แต้มที่มากที่สุดในลีกด้วย คือไม่ใช่ว่ายิงลงนะ คือจำนวนในการยิงอ่ะเอ็ดเวิร์ดอ่ะปล่อยบอลยิง 3 แต้มเยอะจัดมากที่สุดในลีกเลยช่วงหนึ่งแต่ว่าเปอร์เซ็นต์ในความแม่นเนี่ยมันยังไม่ค่อยดีสักเท่าไหร่ครับอยู่ที่ประมาณ 33% ซึ่งถามว่ามันแย่ไหมมันไม่แย่ขนาดนั้นครับแต่ถามว่ามันดีไหมมันก็ควรดีกว่านี้ถ้าสมมุติจะยิงเยอะขนาดนั้นนะครับแล้วตรงนี้เนี่ยเขาก็บอกด้วยนะครับว่าการที่เอ็ดเวิร์ดไปยิง 3 แต้มเนี่ยมันเกิดผลมาจากการที่ตัวเขาเนี่ยไปเล่นร่วมกันกับตัวสเตฟเคอรีไปเล่นโอลิมปิกเขาก็ได้วิธีการเล่นของเคอรี่มาที่ผมเคยรายงานข่าวไปแล้วก็อีกอันนึงคือจูเลียสแรนดอลก็เป็นผู้เล่นที่มักจะข้ามเข้าหาในทำให้วิธีการป้องกันของทีมฝั่งตรงข้ามครับที่เวลาเจอกับทางด้านของมิสเตอร์วูฟเนี่ยพวกเขาก็เลยไปเน้นป้องกันข้างในทำให้ตัวเอ็ดเวิร์ดเนี่ยข้ามเข้าไปหาห่วงได้ยากมากขึ้นก็เลยทำให้เอ็ดเวิร์ดต้องเปลี่ยนวิธีการเล่นครับมายิง 3 แต้มมากขึ้นอย่างนี้นี่เองครับแต่ถึงอย่างนั้นนะครับเรื่องที่เด่นของทีมมิสเตอร์วูฟเนี่ยก็ยังคงอยู่นะครับนั่นก็คือเรื่องของเกมป้องกันเพราะสุดท้ายแล้วเนี่ยก็ยังมีรูดี้โกแบร์ถึงแม้ว่าจะเป็นผู้เล่นที่หลายคนอาจจะไม่ชอบหน้าหลายคนอาจจะบอกว่ามึงเล่นแบบนี้มึงได้เงินเยอะได้ยังไงอะไรเงี้ยแต่เราต้องยอมรับนะครับว่ารูดี้โกแบร์เนี่ยต่อให้อาจจะไม่ใช่บล็อกตรงๆไม่ใช่ตามประกบติดตัวตรงๆแต่ว่าการยืนการมีอยู่ของรูดี้โกแบร์ที่อยู่ในวงในเนี่ยมันก็ช่วยเขาเรียกว่าเป็นออร่านึกออกไหมแบบมันทำให้ตำแหน่งการยืนอะไรเงี้ยให้ฝั่งตรงข้ามเขาเล่นยากมากขึ้นนั่นเองนะครับก็เลยทำให้เกมรับของมิสเตอร์ทิมเบอร์วูฟตอนนี้นะครับอยู่อันดับที่ 6 นะครับของในลีกแล้วก็เกมบุกเนี่ยอยู่อันดับที่ 17 นั่นเองครับและสุดท้ายนะครับเขาให้เกรดครับกับมิสเตอร์ทิมเบอร์วูฟนะครับอยู่ที่ B ลบนั่นเองนะครับจริงๆจะขึ้น A แหละเพียงแต่ว่าอาจจะต้องหาความลงตัวในแง่ของเกมบุกให้มากกว่านี้นะครับมาที่ทีมต่อมากันเลยดีกว่านะครับกับทีมนิวออร์ลีนเพลิแกนนะครับตรงนี้เขาให้ F ครับคือไม่มีอะไรเลยเกมบุกอยู่อันดับที่ 29 เกมรับอยู่อันดับที่ 28 ใจความสำคัญอย่างเดียวเลยก็คือไซออนมึงหายเจ็บให้ได้กันเถอะ <laughs> ดังนั้นผมขอข้ามไปเลยก็แล้วกันนะครับ ไม่สนใจครับ เพราะว่าดูแล้วไม่ค่อยมีใครดู มาดูทีมอันดับหนึ่งอย่างทีมโอคลาโฮมาซิตี้ทันเดอร์ทีมนี้นี่มีชื่อเสียงมีภาษีดีกรีตั้งแต่ฤดูกาลที่แล้ว และมาในปีนี้พวกเขากลับสามารถที่จะเสริมเติมผู้เล่นได้ดีกว่าเดิม ทั้งวงในอย่างไอเซียไฮเทนสไตน์ผู้เล่นที่เป็นตำแหน่งเซนเตอร์ของทีมนิวยอร์กนิกส์ที่แฟนนิวยอร์กนิกส์โอ้ไม่อยากจะเสียไปเลยพี่ชายกอดรั้งขาเอาไว้ก็ทำไม่ได้ และอีกหนึ่งคนนะครับ นั่นก็คืออเล็กคารูโซโอ้โหว้าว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 ที่มึงป้องกันดีอยู่แล้วมึงเอาคารูโซมาอีกว้าวว้าวว้าว <laughs> จะป้องกันดีไปไหนพี่ชาย และใช่ครับทีม OKC คือทีมที่ป้องกันอันดับหนึ่งของลีกเลยนะครับนะตอนนี้และเกมบุกของพวกเขาก็อยู่อันดับที่ 8 ซึ่งเกมบุกของ OKC เนี่ยต้องบอกงี้ครับว่าจริงๆแล้วพวกเขาค่อนข้างเฉลี่ยกัน แต่ว่าจุดสำคัญเลยก็คือเวลาเริ่มต้น play เวลาจะ run แต้มของ OKC เนี่ยส่วนใหญ่จะมาอยู่ที่ SGA หรือว่าเชกิลจิสอเล็กซานเดอร์และสำคัญนะครับเชกิลจิสคือผู้เล่นที่จะเป็นคนสร้าง space สร้างพื้นที่ให้เพื่อนได้ยิง 3 แต้ม จะเป็นเช เพราะว่าเชส่วนใหญ่จะแบบลากเข้าไปแล้วก็ท่าไม้ตายยิงระยะกลางแบบหมุนตัวยิงอะไรเงี้ยของเชใช่ไหมแล้วเช บางทีคือไม่ยิงเองก็จะ kick ออกนอก ซึ่งการยิง 3 แต้มของ OKC เนี่ยยังเป็นจุดบอดของทีมณตอนนี้ แต่ว่าเชื่อว่าจะเป็นข้อดีในอนาคต เพราะถ้าหากว่าเราย้อนกลับไปดูในฤดูกาลที่แล้วนะครับทีม OKC คือทีมที่ยิง 3 แต้มมีเปอร์เซ็นต์แม่นที่สุดในลีกนะครับคือเปอร์เซ็นต์ดีที่สุดเลย แต่พอมาในฤดูกาลนี้เนี่ยดูเหมือนความแม่นของพวกเขาจะหายไป ลดลงมาจากอันดับ 1 เหลือเพียงแค่อันดับที่ 21 แต่ว่าการ create space ช่องว่างในการยิงอะไรเหมือนเดิม นั่นหมายความว่าเพียงแค่ผู้เล่นยิงไม่ลงเท่านั้นเอง คือมีพื้นที่ในการยิงทำได้หมด SGA คือทำอะไรอย่างนี้ได้หมด แต่ว่ายิงไม่ลงนะครับ ซึ่งตรงนี้อาจจะเป็นเพราะว่าฝั่งตรงข้ามแบบว่าไปดูเทปย้อนหลังว่าเอ้ยทีมนี้มันยิง 3 แต้มแม่นเมื่อก็อาจจะแบบหาแผนมาดักมากขึ้นนะครับ แต่ว่าถ้าสมมุติว่าตัว OKC สามารถ crack ตรงนี้ได้ สามารถเรียกความแม่นกลับคืนมาได้ เขาบอกนะครับ อันนี้จากการวิเคราะห์เขาบอกว่า OKC จะกลายเป็นทีม top 3 ในเกมบุกเลยนะครับ เพราะนี่ขนาดว่าแบบยังยิง 3 แต้มกันไม่ค่อยลงอ่ะยังแบบอยู่อันดับ 8 เลย ถ้ายิง 3 แต้มลงนี่จะขนาดไหน นี่แหละครับคือความน่ากลัวของทีม OKC ณขนาดนี้ และหนึ่งสิ่งที่ถูกเพิ่มเติมเข้ามาจากทางด้านของไอเซียไฮเทนสไตน์นั่นก็คือเรื่องของเกม rebound ครับ เกม rebound ของ OKC ในฤดูกาลที่แล้วเนี่ยพวกเขาอยู่ท้ายตารางเลยครับ อยู่อันดับที่ 28 ครับ แต่ว่าหลังจากที่ได้ไฮเทนสไตน์เข้ามาเนี่ยพวกเขาก็ rebound ดีขึ้นมาเป็นอันดับที่ 2 ของลีกณขนาดนี้เลยนะครับเป็นรองเพียงแค่ฮิวสตันร็อกเก็ตเท่านั้น และเท่านั้นยังไม่พอครับท่านผู้ชมครับถ้าหากว่าท่านผู้ชมโทรมาใน 10 นาทีนี่ถุย <laughs> ไม่ใช่รายการทีวีเล็กเอาใหม่และเท่านั้นยังไม่พอครับ ในตอนนี้เนี่ยทางด้านของฮาเทนสไตน์กับเชตโฮมแกรนเนี่ยยังไม่เคยมีโอกาสเล่นร่วมกันเลยนะครับ นึกออกไหมคือเชตโฮมแกรนคือผู้เล่นตัวสูงๆเนี่ยแต่ว่าเชตโฮมแกรนเนี่ยยังมีอาการบาดเจ็บอยู่ทำให้ 2 ผู้เล่น big man ตัวใหญ่ของทีมยังไม่ได้เล่นร่วมกัน แล้วถ้าสมมติว่าเล่นร่วมกันอ่ะเขาเลยบอกว่าเกมป้องกันมันจะโหดขนาดไหนนี่ขนาดเป็นอันดับหนึ่งแล้วนะแต่อาจจะเป็นอันดับหนึ่งที่มีสถิติที่ดีกว่านี้เด็กป้องกันเหนียวกว่านี้ รวมไปถึงเกม rebound ก็อาจจะมากกว่านี้ด้วยนะครับมันก็เลยทำให้ทีม OKC เนี่ยตอนนี้เป็นอันดับหนึ่งที่ ยังไม่เปิดแบบโหมดร่างเต็มที่ยังเป็นเหมือนฟริเซอร์ร่างแรกร่าง 2 อยู่ ยังไม่เปิดโหมดร่าง 3 อะไรอย่างเงี้ยครับเขาแบบโอ้น่ากลัวน่ากลัว และสุดท้ายเกรดนะครับที่ทางด้านของ OKC ได้นะตอนนี้นะครับนั่นก็คือ A เลยครับและเขาบอกว่าถ้าสมมุติว่าเชตโฮมแกรมกลับมาแล้วผลงานดีเล่นเข้าขากันก็น่าจะได้ A บวกเลยทีเดียว ตรงนี้ก็เดี๋ยวรอดูครับ ผมก็ยังไม่แน่ใจนะครับว่าเชตโฮมแกรมเนี่ยจะกลับลงมาเล่นได้ตอนไหนนะครับและทีมต่อมานั่นก็คือทางด้านของ Phoenix Suns ใส่เอฟเฟกต์เข้าไปหน่อยนะครับ Phoenix Suns ตอนนี้อยู่อันดับที่ 8 ของตารางนะครับ แล้วต้องบอกว่าพวกเขาก็เป็นทีมที่balance เหมือนกันด้วยเกมบุกที่อยู่อันดับที่ 14 และเกมรับที่อยู่อันดับที่ 15 ของลีกนะครับ ซึ่งตรงนี้จากที่ผมเห็นนะครับถ้า Phoenix Suns เป็นทีมที่แบบ full team ไม่มีคนบาดเจ็บสามารถลงเล่นได้พร้อมกันแบบที่ตั้งใจไว้นี่ โอ้โห ทีมไหนก็มาเถอะพี่ชายเราพร้อมที่จะสู้กันหมดเลย ต่อให้ไม่ชนะก็แพ้สูสีไม่ใช่ว่าแพ้ขาดแน่นอน แต่คำถามสำคัญของทีม Phoenix Suns ณตอนนี้เลยก็คือเควินดูแรนต์จะได้ลงเล่นตอนไหน เพราะเวลาที่ทีม Phoenix Suns มีเควินดูแรนต์โอ้โหพวกเขาแบบโอกาสชนะสูงสุดถึง 80% 80 กว่าด้วยไม่ใช่แค่ 80 ธรรมดา คือแข่ง 13 เกมเนี่ยชนะไปเลย 11 แพ้แค่ 2 แต่พอไม่มีเควินดูแรนต์อยู่ในทีมนั่นแหละมึงแพ้ 4 เกมติดบ้างแพ้ 5 เกมติดบ้าง มันเลยทำให้เควินดูแรนต์เป็นส่วนสำคัญอย่างมากของทีมนะตอนนี้นะครับ แต่ว่าเห็นไหมล่าสุดเควินดูแรนต์บาดเจ็บก็แพ้ 2 เกมติดอีกแล้ว แต่ตอนที่แบบโอ้โหมีเควินดูแรนต์นี่คือชนะยับเลยนะครับแล้วตอนที่แพ้ 5 เกมติดก็คือช่วงที่เควินดูแรนต์บาดเจ็บด้วยเหมือนกัน ซึ่งประเด็นนี้มันสามารถอธิบายได้ครับจากการที่เควินดูแรนต์เป็นผู้เล่นที่สามารถช่วยเกมป้องกันได้เป็นอย่างดี เพราะตอนนี้เนี่ยเกมบุกของ Phoenix Suns เนี่ยต้องบอกว่าดีนะครับเพราะตั้งแต่ได้ทรอัสโจนเข้ามาช่วยถือบอลเนี่ยทำให้เดวินบูเกอร์กับแบรดลีย์บิลเนี่ยกลายเป็น scorer แบบเต็มตัวเลยแล้วเป็น scorer สองฝั่งแบบนี้คือแบบมันยังไงก็ได้ไงคือแบบ 2 คนนั้นอ่ะคือแบบเน้นทำแต้มอย่างเดียวเลยและเดวินบูเกอร์พอไม่ต้องมาถือบอลเยอะเนี่ยเขาก็เป็นเน้นเกมป้องกันมากยิ่งขึ้นก็เป็นสิ่งที่ผมเนี่ยชมไปก่อนหน้านี้นะครับว่าบูเกอร์เนี่ยเป็นผู้เล่นที่น่าดูมากยิ่งขึ้นในฤดูกาลนี้ และก็ตัวที่เป็นอันนี้น่าจะเป็น rookie นะเนี่ยครับไรอันดันครับ rookie ของทีม Phoenix Suns ที่ตอนแรกมีข่าวว่าเป็นเลบรอน stopper ที่แบบ Phoenix Suns เอาไปหยุดเลบรอนแล้วแบบทำได้ดีคือแบบเด่นในเรื่องของเกมป้องกันมาก มันก็เลยทำให้ทีม Phoenix Suns เนี่ยมีผู้เล่น option อื่นๆนะครับที่ก้าวขึ้นมาไม่ใช่มีแต่แบบ 3 คนอย่างเดียวเพราะใครก็ตอนแรกก็มองนะครับว่าแบบเออมีแค่เควินดูแรนต์แบรดลีย์บิลบูเกอร์มีแค่ 3 คนนี้คนอื่นนั่นกระจอกหมดซึ่งมันไม่ใช่มันไม่ใช่แบบนั้นเลย ตอนนี้ผมกล้าพูดได้เลยครับว่าทีม Phoenix Suns เป็นทีมที่กลมกล่อมกรณีอย่างเดียวนะครับคือต้องมีเควินดูแรนต์เพราะอะไรเพราะเควินดูแรนต์เป็นตัวเชื่อมบอลได้ ความเก่งของเควินดูแรนต์เนี่ยไม่ใช่แค่ยิงแม่นนะครับแต่เป็นการที่เขาใช้โอกาสไม่เปลืองมาก แล้วก็ใช้แบบสิ่งที่มีอยู่ได้อย่างคุ้มค่ามากที่สุด คือเวลาได้บอลมาปุ๊บยิงเลยหรือว่าถ่ายบอลอะไรเงี้ยมันสร้าง space ให้เพื่อนได้เล่นง่าย และอีกอย่างหนึ่งนะครับนั่นก็คือเรื่องของเกมป้องกัน คือเควินดูแรนต์ดังในเรื่องของเกมบุกก็จริง แต่ในความเป็นจริงแล้วเนี่ยเกมป้องกันของเควินดูแรนต์เนี่ยเขาก็สามารถที่จะประกบได้เกือบทุกตำแหน่งเหมือนกันขอแค่ไม่ใช่point guard ที่วิ่งไวๆเควินดูแรนต์สามารถเข้าไปซ้อนป้องกันได้ในตอนแบบเวลาอยู่ใต้แป้นเราก็เห็นอยู่หลายจังหวะนะครับซึ่งตรงเนี้ยมันจะไปช่วยเสริมผู้เล่นที่เป็นตำแหน่งวงในจริงๆของทีมอย่างโยซุฟโนคิดแล้วก็เมสันพัมลีที่ 2 คนเนี้ยเขาบอกว่าเวลาป้องกันเนี่ยก็คือว่าเชิญนะจ๊ะ <laughs> ถ้าหากว่านายอยากจะบุกใส่ทีม Phoenix Suns ในวงในแล้วก็มาหาพัมลีและยูซุฟนูคิดสองคนนี้ก็จะเชิญเลยจ้ะ <laughs> คือสองคนนี้ป้องกันวงในไม่ค่อยดีนะครับแล้วก็เลยทำให้ตัวเควินดูรันเนี่ยมีส่วนสำคัญมากๆในการแบบว่าซ้อนช่วยซ้อนป้องกันจังหวะ 2 จังหวะ 3 อะไรประมาณนี้นะครับแล้วก็ทำให้ Phoenix Suns ตอนนี้นะครับอยู่ที่ B บวกครับนะเขาบอกว่า Phoenix Suns เนี่ยอยู่ B บวกเลย ซึ่งถ้าสมมุติว่ามีเควินดูรันเนี่ยก็จะกลายเป็นทีมที่ระดับ A ได้เลยนะครับนะมาดูต่อมาครับ Portland Trail Blazers ข้ามได้ไหมข้ามเลยเนาะ <laughs> ไม่รู้ไม่ได้ดูไม่ได้สนใจเลยเลยเอ้าต่อไปครับสุดท้าย Sacramento Kings โอ้โห ต้องบอกว่า Sacramento Kings เป็นทีมที่ผมค่อนข้างผิดหวังเพราะตอนแรกก่อนจะเริ่มฤดูกาลเนี่ยผมค่อนข้าง hype เลยโอ้โห Sacramento Kings เนี่ยมีผู้เล่นชุดเดิมที่แบบว่าเหนียวแน่นอยู่แล้วมีเคมีในทีมที่ดีแผนการเล่นก็ดีแล้วพอได้เดอมาเดโรซานเข้ามาเนี่ยปาดมาทีมันจะต้องแบบระเบิดระเบ้อหันมาทีดอกมึงไหวไหมนี่เพื่อน <laughs> คือถ้าหากว่าดูรูปเกมเนี่ย Sacramento Kings ก็ไม่ได้แย่ขนาดนั้นนะครับแต่ว่าตอนนี้พวกเขาถ้าไปดูในตารางเนี่ยพวกเขาอยู่อันดับที่ 12 แล้วก็ถ้าดูตามสถิติทั่วไปเนี่ยเกมบุกของพวกเขาอยู่อันดับ 7 และเกมป้องกันอยู่อันดับที่ 18 ครับแต่ว่าที่พวกเขาไม่ค่อยชนะกันเนี่ยเนื่องจากว่าอาจจะมีเปอร์เซ็นต์ในเรื่องของความเหนื่อยล้าครับเพราะว่าในช่วง 15 เกมแรกของทีม Sacramento Kings อ่ะต้องเล่นแบบว่าแข่งกันแบบติดติดกันเลยคือตารางการแข่งขันของทีม Sacramento Kings เนี่ยคือเล่น 15 เกมในระยะเวลาเพียงแค่ 25 วันครับนั่นหมายความว่าพวกเขาจะต้องเล่นแบบ back to back คือเล่น 2 วันติด 2 วันติด 2 วันติดแบบประมาณแบบ 4-5 ครั้งเลยมันก็เลยหนักหน่วงเกินไปและสิ่งนี้ก็ส่งผลกระทบให้กับตัวมือปืน 3 แต้มของพวกเขานะครับไม่ว่าจะเป็นเควินโฮเตอร์ไม่ว่าจะเป็นคีแกนเมเร่ที่แบบเปอร์เซ็นต์การยิง 3 แต้มลดลงมาต่ำกว่า 30%แต่อย่างไรก็ตามครับเขาเชื่ออย่างยิ่งครับว่า 2 ผู้เล่นนะครับจะสามารถแบกทีมในอนาคตเลยก็คือเดรันฟ็อกแล้วก็ทางด้านของเดมาเดโรซานคือถ้าสมมติว่าเกมสูสีเนี่ยสองคนเนี่ยจะทำแบบผลงานได้ดีมากเวลาที่แบบต้องตัดสินกันช่วงที่เป็น clutch time คือแต้มห่างกันไม่เกิน 5 แต้มโอกาสของ Sacramento Kings เนี่ยจะค่อนข้างที่จะชนะสูงเลยแต่ข้อเสียก็คือว่าไม่ค่อยได้มีโอกาสสูสีเท่าไหร่ <laughs> เพราะเวลาแพ้ก็แพ้ขาดไปเลยอะไรอย่างเงี้ยครับแต่ว่านั่นแหละเขาเชื่อว่าในอนาคตทีม Sacramento Kings จะดีขึ้นอย่างแน่นอนเพราะตารางเนี่ยมันจะค่อนข้างที่คือช่วงแรกหนักไปแล้วเดี๋ยวช่วงกลางๆช่วงปลายมันก็จะค่อยๆคลายลงคลายลงทำให้ทีมเนี่ยมีเวลาพักมากยิ่งขึ้นนะครับแล้วก็ในตอนนี้ Sacramento Kings ก็ได้เกรด C ไปก่อนนะครับเพราะค่อนข้างที่จะผิดหวังกับเกมป้องกันอยู่เหมือนกันนะจ๊ะและทีมสุดท้ายที่เป็นแบบสุดท้ายจริงๆนะครับนั่นคือ San Antonio Spurs กับทีมที่ตอนนี้ก็คือใครก็จับตามองวิกเตอร์เบมยาม่าวิกเตอร์เบมยาม่าเนี่ยอาจจะมีบางคนบอกเฮ้ยเล่นกากมึงนู่นนี่นั่นแต่ถ้าหากว่าเราไปดูตามเอาเฉพาะตัวเลขสถิติเนี่ยต้องบอกว่าวิกเตอร์ทำได้ดีมากๆนะครับกับค่าเฉลี่ยในการเล่นประมาณ 25 แต้มต่อเกมแล้วก็มีประมาณ 10 กว่า rebound ต่อเกมซึ่งไอการที่มีสถิติแบบนี้ในการเล่นเพียงแค่ฤดูกาลที่2เนี่ยเราตัดคำว่าวิกเตอร์ตัวสูงแบบร่างกายโกงเราไปคือการที่เป็นผู้เล่นปี 2 แล้วมีค่าเฉลี่ยประมาณ 25 แต้มต่อเกมเนี่ยมันก็โหดแล้วนะและอันนี้คือ 10 แต้มต่อเกมอีกแล้วก็มีการคาดหวังด้วยนะครับว่าวิกเตอร์จะกลายเป็นผู้เล่น defensive ยอดเยี่ยมแห่งปีคือโอเค เรื่องบล็อกเนี่ยก็ส่วนหนึ่งนะ คือไอ้บล็อกเนี่ยวิกเตอร์บล็อกได้เยอะอยู่แล้วต่อเกม แต่สิ่งสำคัญเลยคือวิกเตอร์มีเอฟเฟกเหมือนที่รูดี้โกแบร์ทำก็คือเวลาที่เขาอยู่ในสนามพื้นที่ที่อยู่รอบๆของวิกเตอร์มันเป็นพื้นที่อันตรายสำหรับทีมตรงข้ามทำให้มันเป็นการบีบครับทำให้ฝั่งตรงข้ามมีพื้นที่ในการเล่นได้น้อย นี่แหละคือส่วนสำคัญครับที่ทำให้วิกเตอร์เนี่ยอาจจะมีจริงๆไม่ใช่อาจจะหรอกคือตอนนี้เขาให้เต็งเลยนะครับว่าวิกเตอร์เนี่ยจะเป็นผู้เล่น Defensive Player of the Year นั่นเองครับแล้วก็ข้อเสียของสเปอร์นะตอนนี้นะครับนั่นก็คือเดวินวัสเซลนะครับที่อาจจะเป็น option ที่ 2 ในเกมบุกของทีม คือ option ที่1อ่ะมันคือวิกเตอร์อยู่แล้ว option ที่ 2 คือเดวินวัสเซลที่ก่อนหน้านี้ได้รับบาดเจ็บทำให้ไม่ค่อยได้มีโอกาสได้ลงเล่นสักเท่าไหร่นะครับคือตอนนี้วิกเตอร์กับเดวินวัสเซลที่เป็นมือ 1 มือ 2 ของทีมในการทำแต้มเนี่ยเพิ่งได้ลงเล่นร่วมกันเพียงแค่ 80 นาทีเท่านั้นเองครับสุดท้ายนะครับคือสเปอร์นะครับมีเกมบุกนะครับในลีกอยู่ที่อันดับที่ 20 นะครับเกมป้องกันอยู่อันดับที่ 12 นะครับแล้วโดยรวมตอนนี้สเปอร์อยู่ที่ B บวกนั่นเองครับแม้ผลงานตามตารางจะไม่ค่อยดีเท่าไหร่แต่ว่าถ้าดูรายชื่อปุ๊บก็มีแต่เด็กรุ่นใหม่อยู่ในทีมอ่ะเซฟฟอนคาสเซลอย่างเงี้ยเพิ่งมาเป็น rookie แต่ว่าเล่นได้ดีแบบนี้ก็หยวนๆกันไป